ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์มะเร็งในประเทศไทยถือว่าเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งแต่ถามว่าเอ๊ะแล้วของประเทศไทยเนี่ยเราคนเป็นเยอะแค่ไหนนะครับ ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์มะเร็งในประเทศไทยถือว่าเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งแต่ถามว่าเอ๊ะแล้วของประเทศไทยเนี่ยเราคนเป็นเยอะแค่ไหนนะครับจากข้อมูลจาก Global Can นะครับเขาก็บอกไว้ว่าในปี 2563 เนี่ยคนไข้ใหม่ที่ป่วยเป็นมะเร็งของประเทศไทยเนี่ยปีละ 190,000 คนและมีผู้ป่วยที่เสียชีวิตเนี่ย 120,000 คนนะครับก็คือเกิน 50% เนี่ยคนไข้ที่ป่วยเป็นมะเร็งจะเสียชีวิตแล้วผู้ป่วยมะเร็งในประเทศไทยอะไรล่ะที่เราพบบ่อยถ้ารวมทั้ง2เพศนะครับอันดับที่1เลยคือเป็นมะเร็งตับและท่อน้ำดีนะครับอันดับที่2ก็คือเป็นมะเร็งปอดและอันดับที่3คือมะเร็งเต้านมนะครับ ปัจจัยเสี่ยงเนี่ยที่ทำให้เกิดโรคของมะเร็งอันดับที่1เลยต้องยอมรับว่าคืออายุที่เพิ่มขึ้นนะครับถามว่าอายุเท่าไหร่ล่ะที่เจอสูงสุดเลยก็คือเป็นจุดยอดสุดส่วนใหญ่อายุจะประมาณ55ปีนะครับแต่ว่ากราฟในการเกิดมะเร็งเนี่ยมันค่อยๆเพิ่มขึ้นตั้งแต่อายุ30ละอันที่2ก็คือเรามีพฤติกรรมที่เพิ่มความเสี่ยงที่ทำให้เกิดมะเร็งปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญมากๆอันหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการสูบบุหรี่เราจะบอกว่าอ้าวสูบบุหรี่ก็เป็นแค่มะเร็งปอดสิจริงๆไม่ใช่หรอกครับในบุหรี่เนี่ยมีสารที่ทำให้เกิดมะเร็งเยอะมากเป็นร้อยชนิดนะครับแล้วก็เวลาที่เราสูบบุหรี่เข้าไปนะครับควันเนี่ยเข้าปอดก็จริงแต่สารเนี่ยมันจะยังอยู่ในปากเราดังนั้นมะเร็งช่องปากก็จะเพิ่มสูงขึ้นเมื่อเรากลืนสารตัวนี้ลงไปที่หลอดอาหารสารที่ก่อให้เกิดมะเร็งโดนหลอดอาหารก็จะเป็นมะเร็งหลอดอาหารเพิ่มขึ้นลงไปที่กระเพาะอาหารก็เพิ่มความเสี่ยงเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารผ่านลำไส้ต่างๆก็เพิ่มความเสี่ยงตลอดเส้นทางงั้นมะเร็งกระเพาะอาหารก็จะสูงขึ้นด้วยดังนั้นเราจะเห็นเลยไหมครับว่าปัจจัยเสี่ยงอันนึงที่สูงมากๆเลยทำให้เกิดมะเร็งได้หลายชนิดคือการสูบบุหรี่นะครับอันที่3ก็คือว่าการที่เรามีพฤติกรรมเสี่ยงอื่นๆอย่างเช่นกินอาหารที่มีการไหม้นะครับมีไปปิ้งไปย่างนะครับเพราะว่าสารพวกนี้ก็จะเป็นสารที่ทำให้ก่อมะเร็งส่วนหนึ่งก็คือปัจจัยเสี่ยงที่เรามีเพิ่มขึ้นอีกส่วนหนึ่งก็คือเรามันจะมีปัจจัยที่ป้องกันแต่เราไม่ได้ทำมันนะครับก็คือเราทำปัจจัยป้องกันลดลงนะครับ สิ่งที่ทุกคนอยากจะทราบแน่ๆเลยคือว่าสาเหตุของการเกิดมะเร็งนั้นเกิดจากอะไร แต่อย่างนี้ครับจะบอกเลยว่าจริงๆแล้วมะเร็งเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราไม่ทราบสาเหตุนะครับมีเพียงส่วนน้อยเท่านั้นประมาณ 10% ที่อาจจะเกิดขึ้นเนื่องจากสาเหตุทางด้านพันธุกรรมหรือว่าเราถูกส่งต่อมาจากรุ่นคุณพ่อรุ่นคุณแม่นะครับหนึ่งที่เราเจอบ่อยมากๆเลยคือเรื่องของมะเร็งเต้านมที่มียีนกลายพันธุ์คนไทยเราเจอยีนนี้เนี่ยเกือบ 20% ของคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงของมะเร็งเต้านมนะครับอันที่2ก็คือว่าเป็นเรื่องของมะเร็งลำไส้ใหญ่ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเป็นมียีนกลายพันธุ์บางอย่างมีความผิดปกติบางอย่างที่อาจจะทำให้เกิดเรื่องของมะเร็งลำไส้ใหญ่เราก็ต้องมาคัดกรองด้วยการส่องกล้องที่เร็วมากขึ้นเรื่องที่3บางคนมียีนกลายพันธุ์ที่ทำให้เกิดเรื่องของมะเร็งที่ไต นะครับก็อาจจะต้องมาคัดกรองแล้วก็คอยอัลตราซาวด์คอย CT ดูว่าคนนี้จะกลายไปเป็นมะเร็งเมื่อไหร่หรืออาจจะต้องมีการรักษาเมื่อมันเริ่มมีการเกิดก้อนขึ้นมานะครับนี่ก็จะเป็นตัวอย่างของการเกิดมะเร็งทางด้านโรคทางด้านของพันธุกรรมนะครับจริงๆมีอีกหลายโรคเลยนะครับแต่ขออนุญาตยกตัวอย่างเฉพาะโรคที่เราพบบ่อยๆนะครับ ครับการรักษาผู้ป่วยมะเร็งนะครับจะเป็นการรักษาที่ลักษณะเป็นทีมถามว่าทีมนั้นเนี่ยปกติเราก็จะเรียกกันว่า tumor board นะครับการที่ผู้ป่วยเนี่ยได้เข้าสู่ tumor board ก็จะมีโอกาสที่จะอาการหายขาดหรือว่ามีโอกาสที่จะมีรอดชีวิตเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นเพราะเหมือนการมาประชุมกันนะครับแล้วก็หาหนทางในการรักษาที่ดีที่สุดเพราะว่าการรักษามะเร็งสมัยนี้เนี่ยไม่ใช่ว่ามาถึงแล้วเราจะผ่าเลยนะครับการรักษาบางอย่างอาจจะต้องให้เคมีบำบัดก่อนเพื่อให้ก้อนมันเล็กลงนะครับเพื่อผ่าตัดง่ายขึ้นผ่าตัดเล็กลงคนไข้ก็มีผลข้างเคียงต่อการผ่าตัดน้อยลงนะครับนี่แหละครับมันถึงจะต้องแบ่งหน้าที่กันทำงานแล้วก็มาประชุมร่วมกันเพื่อหาหนทางที่ดีที่สุดในการรักษาผู้ป่วยมะเร็งในแต่ละคนครับ